ผมเดินลัดเลาะในป่าลึกตอนกลางคืนเสียงแอบแห้งของลมพัดผ่านกิ่งไม้เป็นเสียงเดียว กับเสียงกระซิบเบาๆที่เหมือนจะตามผมไปทุกก้าวแล้วจังหวะหัวใจเต้นแรงขึ้น เมื่อผมได้ยินคำเตือนจากเสียงผู้หญิงนั้นว่าอย่ามองข้างหลังจังหวะเผชิญหน้า กับความมืดและเสียงลึกลับทำให้ผมรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง ในป่าแห่งนี้ที่ไม่ใช่แค่ธรรมดาคำเตือนนั้นยังคงตามมาผ่านเสียงกระซิบ ที่หยุดไม่อยู่จนผมต้องหยุดคิดและตั้งคำถามว่ามันคือวิญญาณหรืออะไรกันแน่ที่อยู่ในความมืดนี้และนี่คือจุดเริ่มต้นการผจญภัยตอนที่ เจ็ดสิบแปด ผมได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบว่าอย่ามองข้างหลัง เสียงหวีดหวิวของลมพัดผ่านปลายป่าเสียงนกกาบบัวร้องหวนอยู่ไกลๆเสียงของแมลงโคลนครางดังกบเสียงหัวใจที่เต้นรัว ในอกของข้าพเจ้าอย่างไม่หยุดหย่อนขบวนทางสายไพรของข้าพเจ้ากำลังลึกเข้าไป ในป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปเยือนมาก่อนข้าพเจ้าเดินช้าๆบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยรากไม้บิดงอและก้อนหินแบนราบซึ่งดูเหมือนจะเป็นทางเก่าแก่ที่ไม่มีใครดูแลต่อไปเสียงเหยียบของข้าพเจ้าแต่พื้นดินแห้งกรัง ค่อยๆดับเสียงหัวใจเต้นรัวของตัวเองลงแต่หัวใจยังคงสั่นระริก เมื่อสายตาเห็นแสงจางๆส่องลอดซุ้มไม้ใหญ่เบื้องหน้าทันใดนั้นเสียงหวีดหวิวเบาๆ ก็แทรกเข้ามาในอากาศราวกับเสียงลมที่พัดผ่านช่องว่างของป่าข้าพเจ้าหยุดชะงัก แล้วยืนฟัง แต่ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติในสายตาอย่ามองข้างหลังเสียงกระซิบบางๆดังขึ้นในหูข้าพเจ้ารีบหันซ้ายหันขวาแต่ก็ไม่มีใครอยู่ ในสายตาใบหน้าของข้าพเจ้าเต็มไปด้วยความสงสัยและกลัวผิวหนังลุกชันขึ้นขณะเดียวกัน ก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งรอบตัวข้าพเจ้าที่ไม่เห็นด้วยตาเปล่ามันเป็นเสียงที่ชวนให้ข้าพเจ้าไม่กล้าหันหลังกลับแม้แต่นิดเดียวแต่แล้วเสียงนั้นก็ยังคงดังอีกครั้งชัดเจนและเร้าใจอย่ามองข้างหลังใจของข้าพเจ้าเต้นรัวขึ้น อีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ขณะเดียวกันก็ใจไม่ได้ที่จะอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังแน่ๆแต่คำเตือนก็ยังคงติดอยู่ในใจว่าอย่ามองข้างหลังข้าพเจ้าพยายามกลั้นใจเดินต่อไปช้าๆมือที่จับมีดไว้ แน่นกลัวว่าถ้าหันหลังไปจะเจออะไรที่ไม่คาดฝันทันใดนั้นเสียงหัวเราะเบาๆเสียงนั้นไม่ใช่เสียงหัวเราะของคนแต่เป็นเสียงหัวเราะของสัตว์ร้ายหรือลี้ลับอะไรบางอย่าง ที่ไม่สามารถอธิบายได้ข้าพเจ้าเบรกกึกหายใจรวยรินพยายามตั้งสติ แต่หัวใจยังคงเต้นเป็นจังหวะหนักหน่วงเสียงนั้นเสียดสีกับเสียงลม ที่พัดผ่านใบไม้ปลิวว่อนไปในอากาศข้าพเจ้าหลุบสายตามองไปยังต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าแต่ก็พบแต่ความว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ในสายตาจากนั้นเสียงหวีดหวิว ก็แทรกเข้ามาอีกครั้งคราวนี้มันเหมือนเสียงคำรามเบาๆจากลึกเข้าไปในป่าข้าพเจ้ารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังซ่อนอยู่ ในความมืดมิดนี้มันกำลังรอคอยจังหวะที่จะเปิดเผยตัว แต่จังหวะนั้นเองเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งในหูอย่ามองข้างหลังเดี๋ยวจะไม่กลับออกมา ข้าพเจ้า กัดฟันแน่นย้ำตัวเองว่าอย่าเผลอหันหลังไปมอง แต่สายตาก็เริ่มเบลเบลงอาการของความกลัวและความอยากรู้เข้ามาปะทะขณะเดียวกันสายลม ก็พัดแรงขึ้นทำให้เสียงหวีดหวิวกลายเป็นเสียงครวญครางของป่า อันลึกลับที่ข้าพเจ้าไม่เข้าใจจู่ๆเสียงนั้นก็เงียบสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่หัวใจของข้าพเจ้ายังเต้นไม่หยุดเสียงลมหายใจตึงเครียดดัง ในหูข้าพเจ้ากำลังจะเดินต่อไปแต่ก็รู้สึกได้ว่ามีสายตาจับจ้องมา ที่ข้างหลังอย่างไม่วางตาและตอนนั้นข้าพเจ้าก็เผลอหันหลังไปในที่สุดสิ่ง ที่เห็นเป็นภาพที่ทำให้ข้าพเจ้าขนลุกไปทั้งตัวตัวตรงนั้นเป็นเพียงความว่างเปล่าไม่มีอะไร เลยแต่ในเสี้ยววินาทีเดียวกันนั้นข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงหวานแผ่วตามลมว่าอย่ามองข้างหลังเพราะสิ่งที่รออยู่ข้างหลังอาจไม่ใช่สิ่ง ที่เจ้าคิดแต่เป็นสิ่งที่เจ้ามีอาจคาดเดาได้สิ่งนั้นเป็นอะไร และมันจะรอยข้าพเจ้าต่อไปอีกนานแค่ไหนหรือว่าข้าพเจ้าเองก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของปริศนานี้แล้วกันเสียงหวีดหวิวของลมพัดผ่านใบไม้ร่วงกราวเป็นเสียงร้องโหหวนใบไม้ปลิวว่อนรอบตัวข้าพเจ้ารีบกลืนความหวาดกลัวในใจเดินช้าๆไกลขึ้นไป บนผาสูงที่เคยเป็นทางผ่านในอดีตแต่วันนี้มันดูเหมือนจะกลายเป็นเขาวงกตแห่งความมืดมิด ขณะนั้น เองเสียงที่คุ้นเคยแต่ไม่เคยได้ยินก็แทรกเข้ามา ในหูอย่ามองข้างหลังเสียงหวานและเย็นเยียบเหมือนเสียงลมหายใจของวิญญาณร้ายที่แฝงอยู่ในความมืดมิดนั้นข้าพเจ้าเบกกึกหายใจรวยรินมองซ้ายมองขวาแต่ก็ไม่มีใครอยู่ในสายตาเสียงนั้นแนบชิดเข้ามาในจิตใจอีกครั้งชวนให้ความหวาดกลัวกลืนกินหัวกินหัวใจเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันสายตาข้าพเจ้าเต็มไปด้วยความเคลือบแค้น และหวาดหวั่น แต่ก็ยังคงก้าวเดินต่อไปอย่างระมัดระวังปลายเท้าสัมผัสพื้นดินแห้งกรังเสียงสะท้อนของก้อนหินและรากไม้ลอยลงมาพร้อมเสียงหัวเราะเบาๆที่ไม่มีใครเห็นแต่แล้วเสียงนั้นก็กลายเป็นเสียงหัวเราะเต็มเสียงครื้นเครงขึ้นอยู่ ในหูข้าพเจ้าสะดุ้งตกใจก้าวถอยหลังแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเสียงนั้นมันค่อยขยายขึ้นจนแทบจะเป็นเสียงคำรามของบางสิ่งบางอย่าง ในความมืดอย่ามองข้างหลังเดี๋ยวจะไม่เหลืออะไรเสียงหวานนั้นพูดอีกครั้งพร้อมกับเสียงลมหายใจอันหนาวเหน็บหัวใจของข้าพเจ้ากระชุ่มกระชวยด้วยความหวาดกลัว แต่ก็ไม่ได้ที่จะอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างหลัง แน่ๆขณะเดียวกันก็กลัวจนขาสั่นเริ่มลังเลว่าจะก้าวต่อไป หรือจะหยุดหย่อนแต่ก่อนที่ข้าพเจ้าจะทำอะไรได้เสียงเรียก ในใจคล้ายเสียงแห่งวิญญาณรุนแรงก็ดังขึ้นอย่าหันหลังถ้าเจ้าหันหลังไปเจ้าจะไม่กลับมา อีกเลยคำพูดนั้นหวานและน่ากลัวในลาเดียวกันข้าพเจ้าหลับตาหายใจลึกๆพยายามกลั้นใจไม่ให้เผลอหันหลัง แต่เสียงหัวเราะอีกครั้งก็รั้งรออยู่ในอากาศไม่ต้องกลัวหรอกเจ้าหนูเราอยู่ ในความมืดนี้ด้วยกันแต่ถ้าเจ้าเผลอหันหลังจิตวิญญาณของเจ้าจะถูกกลืนกินไปในความมืดนี้ตลอดกาลเสียงนั้นชวนให้หัวใจสะท้านข้าพเจ้าชะงักไป ในช่วงเวลานั้นเองคำเตือนที่แรงกล้าและมืดมิดที่สุดในชีวิตแต่แล้วเสียงหวานก็พลันหยุดลงอย่างกระทันหันสายลม ก็ซบเซาลงแต่ความรู้สึกของความไม่แน่นอนยังคงคลุมเครืออยู่ ในหัวใจข้าพเจ้าค่อยๆเอามือแตะลงบนเสื้อผ้าหายใจเข้าออกช้าๆเพื่อให้สงบลงแต่ในใจยังคงถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่อยู่ ในความมืดนี้ทำไมเสียงนี้จึงเหมือนมาจากผู้หญิง ที่น่ารักแต่ก็เต็มไปด้วยความลับอันดำมืด แล้วขณะที่ข้าพเจ้ากำลังจะก้าวเดินต่อไปในความมืดนั้นก็ได้ยินเสียงเรียกอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นเสียงที่ต่างออกไปไม่ต้องกลัวยังมีทางออกอยู่เสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิงธรรมดา แต่ก็เต็มไปด้วยความหวังข้าพเจ้าขยับเท้าเบาๆอยากจะเดินตามเสียงนั้น แต่ใจในใจลึกๆก็ยังหลอกหลอนด้วยคำเตือนเดิมอย่ามองข้างหลังในคืนนั้นสายลมพัดแรงขึ้นจนเสียงร้องโหยหวนกลายเป็นเสียงหวีดวิวอย่างรบกวนสมองข้าพเจ้าจำได้แต่เพียงเท่านั้นว่าเสียงนั้นเป็นภาพสะท้อนของความกลัวจนสุดขีดและปริศนา ที่ไม่อาจคลี่คลายและในความมืดมิดข้าพเจ้าอดสงสัยไม่ได้ว่าผู้หญิงคนนั้นที่เสียงของเธอพูดถึงเป็นใครกันแน่หรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่สร้างขึ้นในความหวาดกลัวเสียงหวีดหวิวสุดท้ายกลายเป็นเงียบสนิทเช่นเดียวกับความมืด ในความรู้สึกแต่มันก็ทิ้งไว้เพียงคำถามหนึ่ง ในใจของข้าพเจ้าที่รอคอยให้ใครสักคนมาตอบมันอย่างจริงจังแล้วถ้าข้าหันหลังไป จะเจออะไรเสียงลมพัดรุนแรงพัดผ้าคลุมหน้าผาให้ปลิวว่อนเสียงน้ำไหลจากลำธารเบื้องล่างดังกึกก้องคล้ายเสียงหัวใจที่เต้นแรง ในอกข้าพเจ้าขณะเดียวกันก็มีเสียงหวีดหวิวของลมที่หวีดหวิวระหว่างช่องว่างของผืนป่าเสียงนั้นนำพาข้าพเจ้าให้เข้าใกล้ความหวาดกลัวขึ้นเรื่อยๆแต่จุดที่ทำให้ใจแทบหยุดเต้นคือขณะยืนอยู่ บนหน้าผาสูงคำเตือนในสมองก็ยังคงก้องอยู่อย่ามองข้างหลังใจข้าพเจ้าเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมาจากอกคำนี้ยังคงดังซ้ำ ในหัวจิตใจเต้นแรงกล้าจนแทบจะกลั้นหายใจเฝ้ารอว่าจะมีอะไรปรากฏออกมาจากความมืดรอบตัว ในวินาทีนี้หรือไม่ขณะที่สายตามองไปยังความมืดมิดที่คืบคลานเข้ามาอย่างไร้เสียงแต่จู่ๆเสียงหวานเย็นเยียบ ก็แทรกเข้ามาในหูอย่างไร้เสียงเตือนอย่ามองข้างหลังเสียงนั้นช่างน่ากลัว และน่าหดหู่ในเวลาเดียวกันมันเป็นเสียงที่เลือนหายไปในอากาศเหมือนเสียงลม หรือรอยเท้าของใครบางคนที่เดินผ่านไปแต่ความรู้สึกที่ได้รับกลับไม่ใช่แค่เสียงธรรมดาเป็นเสียงที่ชวนให้หัวใจบางเบาและหวาดหวั่นใจปานจะร่วงลงไป ในเหือนลกข้าพเจ้าหลับตาแน่นปล่อยให้สมองแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวรุนแรงที่สุด ในชีวิตโดยไม่กล้าขยับตัวแม้แต่ก้าวเดียวแต่ในขณะนั้นเสียงหวานนั้น ก็ยังคงก้องอยู่ในใจอย่ามองข้างหลังเดี๋ยวจะไม่เหลืออะไรใจของพระเจ้าอุตส่าห์พยายามกลั้นใจไม่ให้เผลอหันหลังแต่ความอยากรู้อยากเห็นมันก็ร้ายกาจเกินกว่าจะควบคุมได้ชายตามมองไปด้านหลังอย่างช้า แต่ก็ไม่มีอะไรนอกจากความมืดมิดและเสียงลมหายใจของตัวเอง ที่กลบเสียงรอบข้างแต่พอสายตาหันไปสุดปลายทางมีภาพหนึ่งปรากฏขึ้นมาให้เห็นเป็นเงาของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่เคลื่อนไหวช้าๆอยู่ในความมืดมันเป็นรูปร่าง ที่ไม่ชัดเจนแต่สันฐานดูคล้ายกับร่างของผู้หญิงผมยาวเหยียดลงไปจนถึงพื้นแต่ไม่มีใบหน้าให้เห็นช่วงลำตัวและแขน ก็ไม่ชัดเจนแต่สิ่งที่น่ากลัวคือมันกำลังชะเง้ออยู่ในความมืดนั้นใจของพระเจ้าเต้นรัวจนเสียวซ่านกลัว จนหัวใจจะระเบิดออกทันใดนั้นเสียงหวานก็สัดสาดเข้ามาอีกครั้งอย่ามองข้างหลังถ้าไม่อยากกลายเป็นส่วนหนึ่งของ ความมืดนี้ ความรู้สึกหวาดกลัวถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรงข้าพเจ้าแทบจะหยุดหายใจกลั้นใจไม่หันหลังอีกต่อไป แต่สายตาก็ยังคงเบลเบลมองไปยังภาพนั้นอย่างแรงกล้าอยู่ๆก็เกิดเสียงหวีดหวิวของลมพัดเข้าไปในหูข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนหนทางนั้นเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น และสิ่งลี้ลับที่ยากจะอธิบายเสียงนั้นก้องกังวานในความมืดนำพาให้สมองตื่นตระหนกอยู่ ในใจแล้วจังหวะที่ข้าพเจ้ากำลังจะถอนสายตาออกมาจากภาพนั้น ก็ได้ยินเสียงอีกครั้งแต่คราวนี้ชัดเจนเป็นเสียงผู้หญิงกระซิบบางๆในลมอย่ามองข้างหลังเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพื่อให้เจ้ามองคำพูดนั้นราวกับเป็นคำสาป ในสายลมทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจับจ้องอยู่ ในความมืดรอบตัวแต่ก็ไม่กล้าหันหลังไปดูเสียงนั้นหยุดไปชั่วคราวก่อนจะดังอีกคราถ้าเจ้าไม่อยากกลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืดนี้ก็ไม่ควรหันหลังหัวใจของข้าพเจ้ากระชุ่มกระชวยขึ้นทุกทีเสียงนี้ทำให้สมองสั่นคลอนกลัวและอยากรู้ไปพร้อมกันแล้วสายตา ก็เริ่มเบลขึ้นเรื่อยกลั้นใจนอนนิ่งหายใจเข้าลึกแล้วปล่อยออกช้าๆแต่ทันใดนั้นเสียงหวานกลายเป็นเสียงหัวเราะที่เย็นเยือกเสียงนั้นกึกก้องในหัวใจคล้ายเสียงของวิญญาณร้ายที่กำลังรอคอยจังหวะจะโจมตี และในความมืดมิดคำถามก็ผุดขึ้นในสมองของข้าพเจ้าอย่างไม่หยุดหย่อน ถ้าข้าหันหลังไปจะเจออะไรปริศนานั้นยังคงอยู่ในความมืดมิดโลกลี้ลับ จนในที่สุดข้าพเจ้าก็มิอาจรู้ได้เลยว่าสิ่งที่อยู่ข้างหลังนั้นคือภาพหลอนของความกลัวหรือความจริงที่รอคอยความหวาดหวั่นในใจตลอดมาเสียงหวีดหวิวของลมพัดรุนแรงเข้ามาเสียดแทงหูอีกครั้งเหมือนผีร้ายในป่าไผ่นี้มันจะคอยล่อหลอกข้าพเจ้าให้ละเลยคำเตือน ในใจขณะเดียวกันภาพไฟสายรุ้งที่เคยส่องระยิบระยับเมื่อครู่ก็พลันดับลงอย่างกระทันหันกลืนหายไปในความมืดดำสนิทที่รุกเร้ามาข้าพเจ้ากระโจนเข้าไปในความมืดพยายามเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแต่ ก็รู้ดีว่าอันตรายมันอาจรออยู่ตรงหน้าขนลุกซู่ไปทั้งตัวเมื่อเสียงหวีดนั้นดังขึ้นอีกครั้งดังกลบเสียงหัวใจเต้นรัวในอกอย่ามองข้างหลังเสียงหวานเย็นเยียบที่เคยได้ยิน เมื่อครู่ก็แวบเข้ามาอีกครั้งใจข้าพเจ้าหวั่นไหวแต่ ก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรเท้าขับเคลื่อนต่อไปช้าๆ จนแน่ใจว่าข้างหลังไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าที่คิด แต่แล้วเสียงหัวเราะเยือกเย็นนั้นก็วนกลับมาอีกคราคราวนี้แรงขึ้นส่งเสียงให้สะท้อนในความมืดจนเหมือนเสียงหัวเราะของวิญญาณร้ายอย่ามองข้างหลังนะคำเตือนนั้นมันบีบรัดสมองจนแทบแตกสลายเสียงนั้นดังมาจากทุกทิศทางแต่หัวใจของข้าพเจ้ากลับรู้ว่ามันมาจากข้างหลังเท่านั้นใจ ข้าพเจ้าเต้นรัวสุดฤทธิ์ทั้งหวาดหวั่นและอยากรู้อยากจะหันไปดู แต่คำเตือนก็ยังคงอยู่ในใจอย่างหนักแน่นอย่ามองข้างหลัง แต่ความอดทนมันก็เหลือไม่ไหวเมื่อเสียงนั้นคงดังอีกครั้งคราวนี้เป็นเสียงเบา แต่ชัดเจนมากขึ้นถ้าเขาสามารถมองไกลเขาก็ต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืดนี้คำพูดนั้นราวกับหยาดน้ำแข็งเย็นเฉียบในเส้นเลือดเหมือนกับเสียงจากอีกโลกหนึ่ง ที่กดทับความกลัวให้เป็นความอึดอัดเกินทนใจของข้าพเจ้ากระตุกวูบจิตใจมันร้อนรน จนแทบจะระเบิดออกจากกอกแต่ก็ยังยืนหยัดในความมืดนั้นด้วยความหวังว่าจะเจอทางรอดแล้วเสียงหวานก็กลายเป็นเสียงหัวเราะอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงหัวเราะธรรมดามันเป็นเสียงหัวเราะที่ฉีกกรีดในหัวใจเสียงหัวเราะของสิ่งลึกลับในความมืด ที่กลืนกินความหวังและความกล้าหาญของข้าพเจ้าอย่ามองข้างหลังเจ้าจะไม่เหลืออะไรเลยถ้าเผลอหันไปเสียงนั้นพูดอย่างช้าๆชัดเจน แต่เต็มไปด้วยความหดหู่ที่แผ่ซ่านไปทั้งตัวข้าพเจ้าต้องต่อสู้อย่างหนักเพื่อให้สมองปลอดจากภาพหลอนหายใจเข้าลึกๆแล้วตั้งสติก่อนจะก้มลงมองตรงไปข้างหน้า แต่ใจก็ยังกลัวว่าถ้าผลักดันตัวเองต่อไปอะไรบางอย่างจะปรากฏขึ้นมาจริงๆแล้ว เสียงหวาน ก็หยุดลงชั่วคราวแต่ความรู้สึกอึดอัดในใจยังไม่คลายคลายหัวใจยังเต้นรัวฤดูความหวาดหวั่นยังคงรุกเร้าอยู่ในทุกอนูของร่างกายเท้าข้าพเจ้าค่อยเดินต่อไปในความมืดมิดด้วยความหวังว่าจะปลอดภัยแต่นั่น ก็แค่การสะกดกลั้นอาการีในสมองเท่านั้นจินตนาการของข้าพเจ้าเต้นโผลไปในทุกห้วงความคิดใจหวั่นไหวราวกับมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความมืดมิดนี้เสียงหัวเราะดังรอบกายเป็นเสียงรบกวนสมองกลบคำเตือนในใจให้จางลงขณะเดินไปในความมืด ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบบอกเบาๆอย่างช้าๆอย่ามองข้างหลังเพราะสิ่งที่รออยู่มันอาจไม่ใช่สิ่ง ที่เจ้าคิดแต่เป็นความจริงที่เจ้าจะไม่อาจเข้าใจคำพูดนั้นคล้ายคำสาป ในสายลมทำให้ข้าพเจ้ามึนงงและใจสั่นระริก แต่ก็ยังคงเดินต่อไปอย่างอุตสาหะ แต่แล้วเสียงนั้นก็กลายเป็นเสียงหัวเราะอีกครั้งเสียงหัวเราะที่ไม่ใช่ของคน แต่เป็นเสียงของบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวและลึกลับมากในที่สุด เมื่อในความมืดมิดข้าพเจ้าก็ได้แต่สงสัยจริงๆแล้วสิ่งที่อยู่ข้างหลังนั่นคืออะไรยาม ครับ ที่ค่ำคืนมาถึงจนมองไปทางไหนก็แต่ความมืดมิดปกคลุมข้าพเจ้าเริ่มรู้สึกว่าเส้นทางสุดท้ายของ การล่องภัยนี้ใกล้เข้ามาเต็มทีแต่คำเตือนในใจยังคงก้องอยู่ไม่หยุดอย่ามองข้างหลังเป็น คำเดียวที่ยังคงก้องอยู่ในหัวสมองแม้จะผ่านมานานแค่ไหนก็ตามเสียงลมหายใจของข้าพเจ้าหนักหน่วงมือจับมีดแน่นราวกับมันจะช่วยปกป้องชีวิตของข้าพเจ้าไว้ได้ แต่ก็รู้ดีว่าเสียงในหัวคำเตือนนั้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นมันเป็นคำสั่งที่มาจากความหวาดกลัวและความลี้ลับในป่าขณะเดินต่อไป ในความมืดมันก็เหมือนกับภาพหลอนในจิตใจซ้อนทับกันไปไม่หยุดหย่อนเสียงหัวเราะเยือกเย็นของสิ่งลึกลับ ในความมืดก็ยังคงดังขึ้นอยู่รอบกายเสียงหวีดหวิวของลม ก็ไม่หยุดรบกวนสมองให้ความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างรออยู่ ในความมืดนี้เสมอทันใดนั้นจิตใจของข้าพเจ้าก็พลันรู้สึกว่าสิ่ง ที่ตามมาก็คือเงาของผู้หญิงคนนั้นเธอที่มักจะกระซิบบอกในใจว่าอย่ามองข้างหลังเสียงนั้นเป็นเสียงที่ชวนให้ใจข้าพเจ้าสับสนระหว่างความกลัวและความอยากรู้และในความมืดก็ปรากฏร่างบางของเธอข้างๆเป็นภาพของหญิงสาว ในชุดเรียบง่ายผมยาวสีดำสนิทที่ลอยไปตามลมราวกับถูกสาปให้ไร้จุดสิ้นสุดดวงตาของเธอจ้องมองตรงมาที่ข้าพเจ้าราวกับกำลังบอกอะไรบางอย่าง แต่ในขณะเดียวกันร่างของเธอก็สั่นไหวและเปลี่ยนไปกลายเป็นเงาอีกแบบหนึ่งเป็นสิ่ง ที่ข้าพเจ้าไม่อาจเข้าใจได้เสียงกระซิบเบาๆคำราม ในใจของเธอแผ่ซ่านออกมาอย่ามองข้างหลังถ้าคิดจะมองจะไม่เหลือใครคำเตือนนั้นเหมือนเป็นคำสาปในใจข้าพเจ้าเขาอ่อนมือสั่นเทาแต่ก็ยังไม่กล้าเผลอหันหลังเวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในใจมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและคำถามที่ไม่อาจมีคำตอบ แต่แล้วสิ่งแปลกประหลาดก็เกิดขึ้นร่างของหญิงสาวในภาพ ที่เคยเห็นก็เริ่มเคลื่อนไหวช้าๆอย่างไร้จุดหมายหมายเธอกำลังเดินเข้ามาใกล้ไร้ข้าพเจ้า แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเธอไม่ได้มาทำร้าย แต่เสมือนเป็นสัญลักษณ์ของความหวาดกลัวในใจที่ไม่อยากจะยอมแพ้ข้าพเจ้ายังคงยืนอยู่อย่างทื่อท่า คำเตือนก็ยังคงคลออยู่ในหูอย่ามองข้างหลัง แล้วก็อีกเสียงหนึ่งที่แทรกเข้ามาในใจอย่างช้าๆแต่ชัดเจนอันที่จริงเธอคือสิ่งที่เจ้ากลัวที่สุดในตัวเองคำพูดนี้เหมือนหยดน้ำแข็ง ที่หยาดอยู่บนหัวใจข้าพเจ้ารู้สึกสะอึกและใจสั่นระรัวขึ้นอย่างรุนแรงเพราะมันคือความจริงที่ข้าปฏิเสธไม่ได้สิ่งที่ลึกสุดในใจคือความกลัวเรื่องความตายการสูญเสีย และความลึกลับที่เรามองไม่เห็นและในจังหวะที่ข้าพเจ้าเริ่มสงสัย และสับสนเสียงกระซิบบางอย่างก็แผ่วเบาเข้ามาอีกครั้งอย่าหันหลังเดี๋ยวนี้จะเป็นจุดจบของทุกสิ่ง เมื่อใจข้าพเจ้ากำลังสั่นคลอนสุดขีดจู่ๆก็รู้สึกเหมือนทุกสิ่งหยุดลงร่างของหญิงสาว ที่เคยเดินใกล้เข้ามากับกลายเป็นภาพสะท้อนในความมืดดูไร้ชีวิตชายเสื้อผ้าก็เปลี่ยนไปเป็นรอยร้าวรานและเปื้อนเลือดดิบๆเสียงหัวเราะของเธอรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงครืนครางของสิ่งไม่รู้จักในความมืด แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้นคือเสียงหวานนั้น ก็พูดขึ้นอีกครั้งเธอไม่ใช่ใครแต่เป็นความกลัว ในใจของเจ้าที่มันมาหลอกหลอน ถ้าหันหลังเจ้าจะไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไป ข้าพเจ้าสับสน จนแทบอยากหายใจไม่ออกคำพูดนี้คงเป็นบทสรุปที่ทุกอย่างกำลังเข้าใกล้จุดสิ้นสุดที่สุด แต่ก็มีคำถามผุดขึ้นในใจว่าถ้าไม่หันหลังจะเป็นอะไรเสียงหัวเราะสุดท้าย ในความมืดก็กลายเป็นเสียงเงียบงันเหลือไว้แต่ความว่างเปล่า ในจิตใจและคำถามที่รอการไขปริศนาในที่สุดข้าพเจ้า ก็เข้าใจว่าสิ่งที่ตามหลอกหลอนในความมืดนั้นไม่ใช่ผี หรือสิ่งลี้ลับใด แต่คือความกลัวที่ซ่อนอยู่ในจิตใจเราเอง แต่คำถามสุดท้ายก็ยังค้างอยู่แล้ว ถ้าหันหลังมันจะเป็นอะไร ที่รออยู่จริง ๆ หรือเป็นแค่ภาพลวงตาที่ไม่มีวันคลี่คลาย